ในร่มเงาไม้ใหญ่ณชายป่านอกหมู่บ้านอันล่มลื่น หลวงปู่ขาว พระธุดงค์ผู้มักน้อย ได้ปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่อย่างเงียบๆ แม้จะไม่มีใครล่วงรู้ประวัติหรือถิ่นกำเนิดที่แน่ชัดของท่าน แต่ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม ทำให้ชาวบ้านผู้มีศรัทธานำภัตตาหารมาถวายมิได้ขาด ทว่าความสงบนั้นก็ถูกท้าทาย เมื่อนักเลงไสยดำผู้หนึ่งก้าวเข้ามา เขามุ่งหวังที่จะทดสอบวิชาความขลัง โดยมีคติในใจอยู่ว่า หากพิชิตพระธุดงค์ผู้มาองค์เดียวนี้ได้ ย่อมจะได้รับการยกย่องจากพวกพ้องไสยดำ ว่าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า และหากพ่ายแพ้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ฝึกฝนวิชาให้หลายกาจยิ่งขึ้น นักเลงผู้นั้นจึงนำแกงปลาและข้าวสารเสกใส่ชามมาถวายให้กับหลวงปู่ ข้าขอทดสอบหน่อยเถอะ ทำวางท่าเป็นผู้ทรงศีล ดูซิว่าจะแน่สักแค่ไหน หลวงปู่ขาวผู้มีตบะอาคมแก่กล้า และผ่านพ้นพยันตรายจากสรรพสัตว์และมนุษย์มานับไม่ถ้วน เพียงทอดสายตาลงสู่ข้าวในบาตรก็ล่วงรู้ถึงความผิดปกติ เพราะข้าวขาวนั้นสะอาดผิดวิสัยจากข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือ ที่ชาวบ้านนำมาถวาย ท่านจึงเอ่ยถามชายผู้นั้น ด้วยน้ำเสียงแห่งเมตตา ที่ซ่อนอยู่อย่างรู้เท่าทัน โยม อาตมาสังเกตเห็นว่า ข้าวในบาตรนี้ขาวสะอาดผิดธรรมดา ไม่ทราบว่าโยมเดินทางมาจากพระนครเช่นนั้นหรือ นักเลงคนนั้นได้ฟังก็ถึงกับตกใจเล็กน้อย ไม่คิดว่าหลวงปู่จะช่างสังเกตเพียงนี้ จึงรีบพนมมือตอบอย่างสุภาพไปว่า มิได้ดอกขอรับหลวงปู่ กระผมมิได้มาจากพระนครหรอก แต่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่เบื้องหน้านี้เองขอรับ อ้อ ถ้าหากเป็นเช่นนั้น โยมคงนำข้าวมาจากเมืองหลวง เพื่อมาใส่บาตรเป็นแน่ ถึงได้ขาวสะอาดผ่องใส หน้าฉันถึงเพียงนี้ กระผมไม่ได้ไปถึงพระนครแต่ประการใด เพียงแต่นำเนื้อสัตว์ไปแลกเอาข้าวสารนี้มาจากพ่อค้าข้างนอกนี้มาขอรับ เมื่อได้ยินดังนั้น หลวงปู่ขาวจึงกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลและมีเมตตา เออ ในเมื่อข้าวนี้มาไกล ได้มาด้วยความยากลำบาก โยมก็มาฉันอาหารมื้อนี้กับอาตมาด้วยกันเถิดนะ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะติเอาได้ ว่าอาตมาเห็นแก่ฉันของดีๆคนเดียวตามลำพัง หรือไม่อย่างนั้น โยมก็เอากลับไปให้ลูกให้เมียที่บ้านเถิด ไม่เป็นไร ข้าวของอาตมามีเหลือฉันไม่หมดอยู่แล้ว โยมเอาไปให้ลูกโยมเถิดนะ เมื่อประจักษ์แจ้งว่า องค์หลวงปู่ขาวได้ล่วงรู้ถึงอาถรรพ์ที่ตนได้แฝงเอาไว้ในภัตตาหาร นักเลงไสยศาสตร์ผู้นั้นก็มิอาจทนทานได้อีกต่อไป จึงรีบน้อมกายลงยกมือไหว้ และยอมรับสารภาพผิดในกิจอันไม่บังควรนั้นโดยพลัน กราบขอขมาหลวงปู่ กระผมขอยอมจำนนโดยสิ้นเชิง ความจริงแล้ว กระผมมิได้มีเจตนาที่มุ่งร้ายต่อองค์หลวงปู่แต่ประการใด เพียงแต่ต้องการพิสูจน์ว่าปฏิปทาและอาคมของหลวงปู่นั้น แกกล้าสมคำล่ำลือหรือไม่ หลวงปู่ขาวยิ้มรับด้วยความเมตตา แล้วยกข้าวชามนั้นขึ้นมาบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นท่านก็ทำในสิ่งที่ชายผู้นั้นไม่คาดคิด คือการฉันข้าวในชาม โดยไม่แสดงอากัปกิริยาใดๆ นักเลงไสยดำมองด้วยความทึ่งในความกล้าและวิชาของท่าน แต่ก็ยังคงไม่แล้วใจ ชายผู้นั้นจึงลองดูอีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้วางคุณไสยลงในน้ำดื่มแล้วถวายให้กับหลวงปู่ หลวงปู่ขาวรับขันน้ำมาพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กล่าวตักเตือนด้วยน้ำเสียงเชิงตำหนิ โยม อาตมาถามจริงๆเถอะ โยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยหรืออย่างไร ถึงเอาน้ำสกปรกเช่นนี้มาให้อาตมาฉัน ไม่สกปรกหรอกครับหลวงปู่ นี่ก็คือน้ำฝนจากโอ่งที่บ้านกระผมเองนะขอรับ ทำไมจะไม่สกปรก ดูสิ เห็นไหมน่ะ กล่าวจบ ท่านก็เทน้ำในขันลงที่พื้น ก็ปรากฏว่าของเหลวที่ไหลออกมานั้นกลายเป็นหนอนกระดึบคลานยั้วเยี้ยเต็มไปหมด เล่นเอาชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างก็อัศจรรย์ใจไปตามๆกัน เมื่อชาวบ้านได้ประจักษ์ถึงอานุภาพและความเมตตาขององค์หลวงปู่ขาว ต่างก็พร้อมใจกันนิมนต์ท่านให้ยุติการธุดงค์และอยู่จำพรรษาณที่แห่งนี้ ซึ่งหลวงปู่ขาวเอง ท่านก็รับนิมนต์เพราะเห็นแก่ความตั้งใจจริงของญาติโยม นับตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ขาวก็ได้เป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นที่พึ่งพิงของบรรดาชาวบ้าน ผู้คนไม่ว่าจะถูกคุณไสยหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มักจะมาให้ท่านอนุเคราะห์รักษาให้อยู่เป็นประจำมิได้ขาด ทว่าเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดนั้น ก็ได้เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของหญิงสาวผู้มีนามว่าสะอิง สะอิงเป็นสาวแรกรุ่น ผู้มีรูปโฉมงดงาม เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั่วทั้งตำบล แต่เธอนั้นไม่ได้สนใจใคร เนื่องจากมีคนรักอยู่แล้ว ซึ่งก็คือนายมิตร เป็นหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง สะอิงจ๊ะ พี่ออกไปเก็บของป่าทางด้านโน้นนะจ๊ะ บ่ายๆก็กลับมาแล้ว
จ้าพี่ เดินทางระวังด้วยนะจ๊ะ แล้วน้องจะหุงข้าวรอนะจ๊ะ
ทว่านายไม้บุตรชายเศรษฐี ผู้มีใจปฏิพัทธ์ต่อสะอิ่งอยู่แล้ว เมื่อสบโอกาสอันปลอดผู้คน จึงย่างกลายเข้าไปเกี่ยวพาราสีเธออย่างจงใจ ด้วยนิสัยที่มักจะชอบฉวยโอกาสอยู่เป็นอาจิน สะอิ่งจ๊ะ วันนี้ก็สวยอีกตามเคย ดูสิ กลิ่นกายก็หอมหอม
ไอ้ไม้ อย่ามาพูดจาแทะโลมแบบนี้นะ ฉันมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว ใครผ่านไปผ่านมาได้ยินเข้ามันจะไม่งาม
คือพี่แค่อยากจะ
จะไปไหนก็ไปไป อย่ามายืนให้รกหูรกตาฉันเลย
สะอิ่งมิได้เพียงปฏิเสธ แต่ขับไล่นายไม้ไปด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ดุจดังขับไล่หมาแมวตัวหนึ่ง ซึ่งการกระทำนี้ได้สร้างความแค้นเคืองให้แก่นายไม้เป็นอย่างยิ่ง เพราะด้วยฐานะบุตรชายเศรษฐีเช่นเขา ย่อมมีแต่ผู้คนปูเสือต้อนรับและนอบน้อมยินดี มิเคยต้องประสบกับความอัปยศถึงเพียงนี้มาก่อน อีสะอิง มึงกับกูคงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว เพียงไม่นาน ไอ้ไม้ก็เดินทางไปหาหมอไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชาชาวเขมร ที่เลื่องลือกันว่ามีวิชาไสยดำไม่เป็นสองรองใคร อาจารย์ดำ ช่วยทำคุณไสยให้อีสะอิงมันตายที มันลบหลู่เกียรติของข้า ข้าทนไม่ไหวแล้ว ถ้ามีเงินให้ข้า เอ็งจะทำให้ใครตายก็สั่งมาได้เลย <laughs> แล้วอาจารย์ดำผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชาก็ทำพิธีปล่อยไสยดำเข้าร่างของสะอิ่งทันที โดยได้เศษผมจากไอ้ไม้มาทำเป็นเชื้อไม่นานนักสาวเจ้าก็เริ่มเจ็บป่วยเป็นไข้มีอาการปวดท้องจุกแน่นร้องครวญครางดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าสงสารไม่ว่าจะพยายามรักษาอย่างไรอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย มิตรจึงรีบพาสะอิ่งไปหาหลวงปู่ที่วัดเพื่อขอความเมตตาให้หลวงปู่ท่าน รักษาเมียรักก่อนที่จะสายเกินแก้ เมื่อไปถึงวัดอาการทุกอย่างก็เหมือนจะกำเริบหนักขึ้นจนสะอิ่งได้แต่ร้องครวญครางดิ้นทุรนทุรายไปมาต่อหน้าหลวงปู่ อาตมาพิจารณาดูแล้วนางหนูสะอิ่งผู้นี้ถูกคุณไสยดำเข้าครอบงำเป็นแน่ใครน้อถึงใจคอโหดเหี้ยมกล้าทำคุณไสยสั่งตายที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้ ช่างเป็นผู้ที่มิได้ยำเกรงต่อบาปต่อกรรมและมิได้เห็นแก่ชีวิตของเพื่อนมนุษย์เลยแม้แต่น้อย หลวงปู่ครับเมตตาช่วยเมียกระผมด้วยเถอะครับ ดูจากอาการแล้วเพิ่งโดนทำมาใหม่ๆอย่างนี้ไม่เป็นอะไรมากหรอกเดี๋ยวรดน้ำมนต์พักเดียวก็หาย เอ้าช่วยกันอุ้มไปที่หน้าชานกุฏิเดี๋ยวอาตมาจะรดน้ำมนต์ให้ จากนั้นท่านก็ใช้ขันตักน้ำมนต์ลดให้พร้อมทั้งบริกรรมคาถากำกับไปเรื่อยๆส่วนสะอิ่งกระดิ่นกระเสือกกระสนร้องโอดโอยหนาวสั่นเป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก แต่ไม่นานสะอิ่งก็พลิกคว่ำและอาเจียนเอาตะปูขนาดใหญ่ออกมาหลายดอก ตะปูอาถรรพ์พวกนี้ถูกเสกให้เข้าสู่กายของแม่หนูยิ่งวันเวลาล่วงเลยไปปลายอันแหลมคมนั้นก็จะยิ่งทิ่มแทงบีบคั้นอยู่ภายในก็ให้เกิดความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายนางหนูก็จะมิอาจทนความเจ็บปวดไหว และขาดใจตายไปในที่สุดนั่นแหละโยม มิตรรับฟังหลวงปู่ขาวเอ่ยอย่างตื่นตระหนกเมื่อนึกถึงตะปูที่เข้าไปอยู่ในร่าง ขยับตัวแต่ละครั้งมันก็จะทิ่มแทงทำให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส แล้วหลวงปู่ขาวก็ได้ผูกด้ายสายสิญจน์ที่ข้อมือพร้อมกับเสกกำกับคาถาให้และสั่งกำชับอย่างหนักแน่นว่า ห้ามเอาสายสิญจน์ออกจากข้อมือเป็นอันขาดนะโยมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามคงจะไม่เลิกลาเอาชีวิตง่ายๆเป็นแน่ แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา สะอิ้งก็ถูกหามมาหาหลวงปู่ขาวที่วัดอีกครั้ง ด้วยความทุกข์ทรมานเหมือนเดิม อ้าวโยม เป็นอะไรมาอีกละนั่น ช่วยด้วยครับหลวงปู่ สะอิ้งกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วครับ แล้วหลวงปู่ขาวก็สังเกตที่ข้อมือของสะอิ้งที่ปราศจากสายสิญจน์จึงไถ่ถามก็ได้ความว่าสายสิญจน์ที่ข้อมือของสะอิ้งนั้นถูกเกี่ยวขาดระหว่างกำลังทำงานบ้าน จากนั้นสะอิ้งก็มีอาการเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายอีกครั้ง แล้วหลวงปู่ก็รดน้ำมนต์และบริกรรมคาถากำกับเหมือนเดิม แต่คราวนี้สิ่งที่อาเจียนออกมานั้นกลับเป็นเข็มเย็บผ้าจำนวนหลายร้อยเล่ม คราวนี้ถึงกับใช้เข็มเย็บศพเชียวหรือ ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก แต่เอาละ คราวนี้ก็หมดเคราะห์หมดโศกเสียทีนะนางหนู ต่อไปก็ให้ระมัดระวัง อย่าให้สายสิญจน์ขาดจากข้อมืออีก ไม่อย่างนั้นผลจะออกมาอย่างที่เห็น ณ สำนักของอาจารย์ดำ ซึ่งอบอวลไปด้วยควันธูปและกลิ่นอับของเครื่องรางอาถรรพ์นานาชนิด นายไม้ยืนเท้าสะเอว ชี้หน้าผู้มีวิชาด้วยท่าทีถือดี ก่อนจะเอ่ยด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเกลี้ยกล่อม อาจารย์ดำ เหตุใดนางสะอิ่งจึงยังไม่ถึงแก่ความตาย ดังที่ท่านกล่าวอ้าง งานไม่สำเร็จ ข้าย่อมไม่จ่ายเงิน ค่าจ้างให้ท่านหรอกนะ นับแต่นี้ไป ท่านก็อย่าได้เที่ยวป่าประกาศว่า วิชาอาคมของตนเองนั้น แกกล้ามิเป็นสองรองใคร มันดูเหมือนกับเป็นพวกที่ขี้โอมากกว่า รีบๆกลับเขมรไปเถอะ อาจารย์ดำได้ยินถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามถึงเพียงนี้ ก็โกรธแค้นจัดจนหน้าแดง เพราะตนเองเสียเวลาลงมือทำไปแล้วแต่กลับไม่ได้เงิน ดังนั้นเขาจึงปล่อยของเข้าใส่ร่างของไอ้หนุ่มผู้ว่าจ้างแทน เพื่อเป็นการสนองแค้น ภายในบ้านของนายไม้ จู่ๆไม้ก็รู้สึกปวดท้องจนแทบทนไม่ไหว มันนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นายไม้พยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ทว่ากลับไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงนั้นเลย ด้วยว่าภายนอกนั้นมีพายุฝนฟ้าคะนองกระหน่ำจึงกลบเสียงร้องของนายไม้ไปจนหมดสิ้น โอ้ย ใครก็ได้ช่วยกูที กูทนไม่ไหวแล้ว นายไม้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่สักพัก ก่อนจะถึงแก่ความตายในที่สุด นับว่ากรรมที่เขาได้ก่อขึ้น ได้มาให้ผลในทันตา